สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำหนักดวง Channel ดูดวงประจำสัปดาห์กับนานา The Magic Power ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นานาจะเปิดไพ่ให้กับคนทั้ง เจ็ด วัน วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืน วันพฤหัสบดี วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันพุธกลางคืน ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตจับไพ่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่ห้าใบนะคะ ใบแรกเป็นภาพรวม ใบที่สองเป็นเรื่องการงาน ใบที่สามเป็นเรื่องการเงิน ใบที่สี่เป็นเรื่องความรัก แล้วก็ใบที่ห้าเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ ได้ไพ่ครบทั้งห้าใบแล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยของคนวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ท่านได้ไพ่ The Hangman นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณมักอยู่กับที่นะ เก็บตัว คุณกำลังทุ่มเทมุ่งมั่น หรือว่าพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ คุณกำลังที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะคะ คุณได้มองถึงปัญหาในมุมใหม่ๆ มีมุมมองแปลกๆที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็คุณเองเนี่ยมักจะทำอะไรแปลกๆที่แตกต่างไปจากคนอื่นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคุณยังเป็นคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวม แล้วก็เห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมมาก่อนนะคะ แต่คุณเองก็เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นเช่นกันค่ะ มาดูในเรื่องของการงานค่ะ ท่านได้ไพ่ The Empress นะคะ สำหรับการงานในช่วงนี้เนี่ย การงานก้าวหน้านะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายผู้หญิงนะคะ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยรุดหน้าขึ้นไปอีกเรื่อยๆหากใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจก็ จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยายสาขานะ มีความสำเร็จด้วยดีเลยทีเดียวค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ได้ไพ่ Seven of Swords นะคะ การเงินในช่วงนี้เนี่ยมีโชคด้านการเสี่ยงทายนะคะ แต่ก็อาจจะเสียได้ด้วยเช่นกัน คือได้มาก็อาจจะเสี่ยงโชคก็มีทั้งโอกาสที่ได้แล้วก็ไม่ได้นะคะ คือถ้าคุณเองเนี่ย คิดว่าคุณยังไม่เคยมีโชคด้านนี้เลยเนี่ย แล้วแบบไม่อยากจะเสียนะคะ ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยก็ได้นะคะ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ย คุณก็พยายามที่อย่าเก็งกำไรนะคะ ให้ดูหุ้นพื้นฐานที่ว่าที่ตัวที่มันไม่ค่อยหวือหวาเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูหุ้นอยากจะเก็งกำไรอะนะ เดี๋ยวจะติดดอยเอานะคะ พยายามดูดีๆนิดนึง แล้วก็ให้ช่วงนี้นะคะ ให้เรามาระวังเรื่องของ ขโมยขึ้นบ้าน หรือว่าอาจจะมีของมีค่านะคะ หล่นหายได้นะคะ เรามาระวังกันด้วยค่ะ มาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ท่านได้ไพ่ Four of Cups นะคะ สำหรับความรักคนโสดในช่วงนี้เนี่ย คุณกำลังเบื่อหน่ายนะคะ ในเรื่องของความรัก รู้สึกว่าคนรักที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ แม้ว่าคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาหรือมีคนเข้ามาจีบ แต่คุณเองอ่ะก็ยังไม่คิดที่จะรับรักคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้าง สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณและคู่เนี่ยอยู่ในจุดที่อาจจะน่าเบื่อกันนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยถูกใจคู่ของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ แอบรู้สึกว่าสิ่งที่คู่รักทำเนี่ยมันทำมันยังไม่ใช่ มันยังไม่พอยังไม่โอเคนะคะทำให้คุณน่ะอาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันได้นะคะ มาดูในเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพนะคะคุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ สุขภาพช่วงนี้เนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย อาจจะเกิดจากความเครียดนะคะทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อตึงตัวก็ได้นะคะ ควรหาเวลาไปพักผ่อนบ้างค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนประจำสัปดาห์นี้ สำหรับวันพฤหัสบดี ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่ห้าใบนะคะ ใบแรกภาพรวม ใบที่สองเรื่องการงาน ใบที่สามเรื่องการเงิน ใบที่สี่ เรื่องความรักนะคะ แล้วก็ใบที่ห้าเรื่องสุขภาพค่ะ ได้ไพ่มาครบทั้งห้าใบแล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมของคนวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ Two of Cups เป็นช่วงเวลาที่อารมณ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างโอเคกับเรื่องราวต่างๆมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานทุกอย่างเนี่ยดูลงตัวไปหมดเลยค่ะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในสถานการณ์นี้นะคะ หากเป็นการ ติดต่อประสานงานหรือว่ามีการติดต่อประสานงานในช่วงนี้ค่ะ การพูดคุยนะคะก็จะถูกคอกันเป็นพิเศษนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Cups นะคะ การงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยก็ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาให้เครียดบ้างนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นอาจจะนอนไม่หลับคิดมากกับปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะคะ ปัญหาเรื่องงานที่คุณเจออยู่ในช่วงนี้ อาจจะเกิดความสับสนบางครั้งอาจจะทำงานแบบใจลอยเบอร์เบอร์ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ คือแบบ เหมือนว่าคิดมากเรื่องงานนั่นเองนะคะ ก็คิดมากอยู่บ่อยครั้งนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่บางครั้งอ่ะพอคุณคิดเยอะคิดมากก็แบบอยากจะลาออกจากงานเพราะว่า มันเครียดเหลือเกิน หรือไม่ก็อาจจะเครียดมากจนเกินไปนะคะจนทำให้ไม่สบายนะแล้วก็ทำงานนั้นต่อไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำแล้วแบบ รู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ดีอย่างที่ใจเราคิดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างมีทางออก เพราะว่าตอนนี้นะคะมันก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไป คุณแค่อาจจะคิดเครียดแล้วหาทางออกไม่ได้ ลองปรึกษาเพื่อนร่วมงานดูบ้างก็ได้นะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานคุณอาจจะได้ความคิดที่ดีแนวคิดที่ดีมาช่วย เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ Seven of Swords นะคะ การเงินช่วงนี้คุณมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงทายนะ แต่ก็ไม่ควรเล่นเยอะเพราะอาจจะมีโอกาสที่จะเสียได้ด้วยเช่นกันนะคะ การลงทุนหรือว่าการเก็งกำไรก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าคิดจะทำก็ทำแต่เพียงน้อยด้วยเช่นกัน ระวังโดนขโมยของ หรือว่าอาจจะมีของหล่น มีของมีค่าหล่นหายได้นะคะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ มาดูในเรื่องของความรักคนโสดค่ะ ท่านได้ไพ่ Nine of Swords นะคะ สำหรับคนโสดในช่วงนี้เนี่ย คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครอย่างจริงจัง อาจจะเป็นอาจจะแบบเจ็บมาเยอะจากความรักครั้งที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้คุณจึงแค่มองหาโอกาสและก็จังหวะรอใครสักคนหนึ่ง หรือช่วงเวลาที่ดี หรือรอช่วงเวลาที่ดีที่ทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ย พร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแลได้แล้วนะคะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้าง ช่วงนี้เนี่ยความรักเนี่ยมันยังมีระหว่างคุณกับคู่อาจจะยังมีปัญหา มีบางเรื่องที่ยังไม่เข้าใจกัน หรือบางเรื่องที่ต้องหาทางแก้ไขร่วมกัน แต่คุณเองเนี่ยก็พอที่จะมีวิธีการที่จะจัดการกับปัญหานั้นอยู่บ้างแล้วนะคะ คุณและคู่เนี่ยยังพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันนะคะขอขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง คุณได้ไพ่ Six of Swords นะคะ สุขภาพของคุณในช่วงนี้เนี่ยก็แข็งแรงดีนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่ก็อาจจะ เล็กๆน้อยๆ คนที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วอาการก็จะดีขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในช่วงนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์นี้ สำหรับวันศุกร์ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่ห้าใบนะคะ ใบแรกค่ะเป็นเรื่องของภาพรวม ใบที่สองเป็นเรื่องของการงาน ใบที่สามเป็นเรื่องของการเงิน ใบที่สี่เป็นเรื่องของความรักค่ะ แล้วก็ใบที่ห้าเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ ได้ไพ่มาครบห้าใบแล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยของคนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความกระตือรือร้นนะคะ และสามารถจัดการปัญหาจุกจิกเนี่ย จุดปัญหาจุกจี้จุกจิกเนี่ยได้ดีนะคะ ชอบทำงานเห็นแล้วก็เป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆด้วยค่ะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง ท่านได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ การงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย ท่านอาจจะทำงานแบบเรื่อยๆสบายๆนะคะ การงานยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็คุณเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับงานที่คุณทำนะคะ คุณก็ควรจะเพิ่มเรื่องของความกระตือรือร้น แล้วก็ความรอบคอบในการทำงานอีกสักนิดนึงนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะ กำลังจะเริ่มที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆก็ได้ค่ะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแต่ว่ามาแบบช้าๆค่ะ นะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ Five of Swords นะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ย ค่อนข้างติดขัดนะคะ การเงินค่อนข้างมีปัญหาต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็หากคุณเนี่ยมีภาระช่วงนี้เนี่ยอยากให้ไปประนีประนอมกับทางเจ้าหนี้ค่ะ คุณเป็นลูกหนี้อยู่นะคะ ก็ไปประนีประนอมกับเจ้าหนี้เอาไว้บ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้การเงินคุณติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาในอนาคตได้นะคะ ยังไงก็ควรจะแจ้งให้เจ้าหนี้ทราบไว้ก่อนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้โดยเร็วนะคะ มาดูในเรื่องความรักของคนโสดกันบ้าง ความรักคุณได้ไพ่ Three of Cups นะคะ ความรักในช่วงนี้เนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสได้พบรักจากเพื่อนนะคะ รักที่มาจากเพื่อน หรือเพื่อนแนะนำคนให้คนรู้จัก หรือคนคนนั้นเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกับคุณมาก่อนนะคะ ก็คือมีการศึกษาดูใจกันมาแล้วระยะหนึ่ง รู้จักกันในลักษณะเป็นเพื่อนกันมาแล้วระยะหนึ่งนะคะ ก็คุณก็จะได้รับความสนิทที่เจอกับเขาการพูดคุยกันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ส่วนความรักของคนที่มีคู่เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยหากยังไม่ได้แต่งงานนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันเรื่องแต่งงาน หรือถ้าหากคุณเนี่ยแต่งงานแล้วนะคะ คุณและคู่ของคุณอ่ะอาจจะกำลังวางแผนที่ว่าอยากจะมีบุตรมีตัวเล็กๆเข้ามาเติมความสีสันสดใสให้ในบ้านคุณก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยหากใครที่แต่งงานกันมาแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่มีข่าวดีเข้ามาเช่น ช่วงนี้คุณมีครรภ์แล้ว แล้วก็มีน้องแล้วนะคะ หรือหากใครที่ตั้งครรภ์อยู่ในตอนนี้ก็เกณฑ์ที่จะคลอดบุตรนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพ คุณได้ไพ่ X of Swords นะคะ สำหรับสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีอะไรน่ากังวลใจในช่วงนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้ สำหรับวันเสาร์ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่ห้าใบนะคะ ใบแรกเป็นเรื่องของภาพรวม ใบที่สองเป็นเรื่องของการงาน ใบที่สามเรื่องของการเงิน ใบที่สี่เป็นเรื่องของความรัก แล้วก็ใบที่ห้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ได้ไพ่ครบแล้วขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของคนวันเสาร์กันนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ท่านได้ภาพรวมในสัปดาห์นี้ท่านได้ไพ่ Ten of Swords นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง มีปัญหารุมเร้าเข้ามานะคะ คิดมากจนไม่อยากที่จะคิดเรื่องนี้อีกแล้วนะคะ หากคุณหยุดคิดหรือว่ามองในมุมที่ดีเนี่ย คุณอาจจะพบเจอได้อีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่า มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าก็เป็นได้นะคะ เหมือนมีแสงสว่างส่องมาจากที่ปลายฟ้า คือเหมือนถ้าเราหยุดคิดหยุดเครียดอะค่ะ เราอาจจะพบหนทางที่สดใสขึ้น หรือพบวิธีการแก้ปัญหาที่เข้ามารุมเร้าอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง คุณได้ไพ่ King of Swords นะคะ การงานในช่วงนี้เนี่ย คุณค่อนข้างหนักนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีภาระมีเรื่องงานหนักพอสมควร ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังไม่ยอมแพ้กับงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากคุณทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยก็จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ สามารถข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ ตามที่คุณมุ่งหวัง ตามความตั้งใจของคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง ท่านได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ การเงินช่วงนี้เนี่ย คุณเป็นคนที่ใช้เงินอย่างคุ้มค่านะคะ รู้จักใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักคุณค่าของเงินนะคะ แล้วก็พึงพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ด้วยนะคะ ในตอนนี้ มาดูความรักกันบ้าง ความรักนะคะ คุณได้ไพ่ Four of Pentacles นะคะ ความรักของคุณเนี่ย ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยคุณยังไม่เปิดใจง่ายๆนะคะ เหมือนยังหวงแหนความเป็นโสดของตัวเองเอาไว้ ยังไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆกับใครในช่วงนี้นะคะ ส่วนในคนความรักของคนที่มีคู่เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนห่วงคนรักนะ ห่วงคนรักของตัวคุณเองมาก ออกแนวขี้หึงด้วยนะคะ มักแสดงความเป็นเจ้าของสูง แต่คุณยังโชคดีนะที่คุณเนี่ยได้คนรักที่เขาอะรักคุณนะคะ แล้วก็เข้าใจในตัวคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ ก็ทำให้ความรักของคุณเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้เลยนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ สุขภาพในช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคของคุณผู้หญิง เรื่องของการมีบุตร ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ คุณผู้ชายก็ด้วยเหมือนกันนะคะ ให้ระวังเรื่องของความเครียดวิตกกังวล เรื่องของการนอนไม่หลับทำให้เสียสุขภาพจิต ให้เรามักระวังแล้วก็อย่ากังวลมากจนเกินไปนะคะ ก็พักผ่อนบ้างนะคะ สำหรับคนที่ มีโรคหรือว่ามีอาการป่วยอยู่แล้วนะคะ เหมือนถึงมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ย อาการป่วยก็ไม่ได้ร้ายแรงมากนะคะ ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คุณเนี่ยคิดเอาไว้ แต่คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ ทานยาตามที่หมอสั่ง ระวังรักษาสุขภาพนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยสุขภาพของคุณน่ะก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็ไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมนะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้ และก็การทำนายดวงของคนทั้ง เจ็ด วันนะคะ ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับนานา-The Magic Power ด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถกดติดตามคลิปดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่องตำหนักดวง Channel และอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ สามารถติดตามกันได้อีกช่องทางนึงที่เพจ นานา-The Magic Power แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ